โอ้ โชว์สเต็ปทีบเข้าในใครตีใครจับได้ ถึงเข่าเกาที่ใครไหม
ครับ
เกาที่ใครกรรมการแยก เพราะทั้งคู่ ก็เป็นมวยประเภทเข่าปะปายนะครับแต่ว่าถ้าสิงห์ทองน้อยนี่เข่าจะรุนแรงกว่า แต่น้องโอนี่ฝีมือจัดจ้านเข่าในนี่ก็เพียงโต้ตอบ ข้างขวาออกไปน้องโอซ้ายข้างขวาซ้าย โต้ตอบทั้งซ้ายทั้งขวา เข้าในสิงห์ทองน้อยพยายามขยับมาตีเดินออกมาตีได้ไหม กาเบาโต้งครับแยกออกมาให้ชกเพื่อให้สนุกคู่นี้ชกสนุกจริงๆครับ วันนี้คู่นี้คุณท็อปสู้ใครบ้างครับ
ครับก็น้องโอติดอครับจะชกเป็นคู่เอกนำรายการในศึกเพชรสุภาพันธ์ครับพบกับ 3A ชรัตนเกียรติส่วนเจ้าสิงห์ทองน้อยครับ จะชกเป็นคู่รองครับพบกับจอมทองชูวัฒนะนะครับ
การมวยวันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับศึก เพชรสุภาพันธ์ของเสี่ยบูนะครับที่ทีมมวยลุมพินี นี่วันใหม่สิบอครับช่วงนี้ดังเหลือเกินนักมวยของตัวเองนี่
ครับ
เกือบจะเรียกว่าสุดยอดทั้งแชมเปี้ยนทั้งหลายเยอะแยะตอนนี้ตัวเต็งเลยครับตัวเต็งไทยไฟครับ
ครับเพชรมั่นคงเพชรเฟอร์กันล่ะครับ
ตัวเต็งเลยครับ
รอบแรกนี่ชนะนักชกจากประเทศจีนน็อกชนะน็อกในยกที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับเราเงินรางวัลน่ะเป็นยังไงครับ
เงินรางวัลเฉพาะที่หนึ่งนะครับ2 ล้านบาทครับแล้วก็รถอีซูซุดีแม็กอีก 1คัน
เอาไปอีกคันหนึ่งโอ้โห รวมหมดสุดยอดแล้วทั้งหมดเนี่ยผมว่าอยู่ในวงเงินร่วมๆหลัก3 ล้านขึ้น
ครับ
ครับก็จะเห็นชัดเจนว่าน้องโอได้เปรียบนะฮะวิธีการชกเหลี่ยมมวยอาวุธมวยแฟนมวยจะได้ชมคู่มวยมันๆแล้วก็คู่มวยที่จะเปรียบเทียบความการชกนี่ได้ในรายการบุษดุครับทาง CCC TV ช่อง8ผ่านดาวเทียมแห่งนี้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ดูกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียวนั่นก็คือ
ระบบอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
ครับเข้าไปที่ www.ch8tcc.com นะครับ
ครับอันนี้ดูได้ทั่วโลกครับและอีกทางหนึ่งครับคุณเอกครับ
ครับ
ครับก็ทางเคเบิลท้องถิ่นครับ
ครับเคเบิลท้องถิ่นนี่ผ่าน ทั่วไปในประเทศไทยทั้งหมดแล้วก็อยู่ในเขาหลังเขาดูได้หมด
ครับ
มี เคเบิลแค่นั้นเองติดต่อเคเบิลทุกจังหวัดของประเทศไทยครับจะมีเคเบิลทุกสาขาทุกจังหวัดดูบอกว่าดูรายการเป็นสนุ เขาจะบอกเลยนี่ ช่องนี้มีแน่นอนเคเบิลตอนนี้ไม่ได้บอกช่องนี้ละ มีทุกเคเบิลของประเทศไทยก็ต้องขอบคุณเคเบิลครับ ที่รับเอารายการสนุกเข้าไป บางคนบอกเราไปรวมกลุ่มทำเราเทียมกันไหมนะคุณ อย่าคิดนะฮะคิดผิดเพราะกว่าคุณจะทำให้ตลาดเนี่ยความต้องการดูรายการช่องของคุณเนี่ยไม่ใช่ของง่าย และช่องของคุณถ้าไม่มีสนใจออกไปเนี่ยนะฮะ ถามว่าเคเบิลจะรับไหม ถ้าเคเบิลไม่รับเนี่ยทั่วประเทศดูไม่ได้เนี่ยก็ตกใจใช่ไหมฮะดูแล้วจะกลุ่มก้อนที่คุณลงทุนกันก็คงจะแย่นะครับคือเดี๋ยวนี้ต้องอาศัยเคเบิลกับส่วนใหญ่เพราะว่าเคเบิลเนี่ย
ครับ
ยิ่งกับฟรีทีวีมีครบทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับติดต่อครับเคเบิลท้องถิ่นครับทุกจังหวัดของประเทศไทย ครับตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ น้องโอก็คงจะ โชว์สเต็ปออกลวดลาย นะครับสิงห์ทองน้อยก็เหมือนกับสารภาพนะครับ ทำหน้าละห้อยนะครับน่าสงสาร ที่น่าสงสารทำไมทำหน้าสงสารครับ
ครับก็ทาง
สิงห์ทองน้อยนี่ทำหน้าสงสารนะฮะทำหน้าห้อยเลย
ครับ ด้านซ้ายมากกว่าก็บนล็อกกับด้านขอบเวทีนะครับทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ
ไม่สงสารผู้ที่เข้าตัวผิดไปเข้าน้ำเงินเนี่ย
ครับ ผู้ที่เข้าตัวใหญ่
เข้าตัวใหญ่กลัวว่าเมียที่บ้านจะด่าพอเข้าตัวเล็กให้เข้าตัวใหญ่เสร็จปั๊บกลับบ้านเมียไม่เข้าบ้านเลยคนนี้
ครับ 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 ครับ
สุดยอดเลยจริงๆนะครับ นักมวยละห้อยนะครับ แต่ว่าเขารับเงินค่าชกแต่เซียนมวยละห้อยเลยกลับบ้านนี่
ครับไม่มีเลย
ไม่มีเงินเลยเข้าบ้านก็ไม่ได้เพราะเผลอต้องแอบไปกินมาม่าอีก
ครับ
นะครับ นี่ใครฮะ เห็นข้างๆเอา กำลังพูดอยู่นะฮะทีมงานของสิงห์ทองน้อยครบชุด ทีมงานสิงห์ทองน้อยน้องโอก็มา ขอโทษขอพอเพราะว่าน้องโอนี่รุ่นหลังนะครับตอนนี้รุ่นพี่ครับเก๋าจริงๆนี่
ครับ
น้องโอสิทธิ์ออกครับตัว อันนี้
เมื่อวานนี้ครับที่สโมสรกองทัพบกแล้วครับก็ในสนามมวยเวทีลุมพินีครับพลโทเฉลิมเกียรติโพธิ์ทองนาคนะครับก็ได้ไปเยี่ยมนักมวยสากลสมัครเล่นของทบแล้วครับจำนวน29คนแล้วก็ผู้ฝึกสอนอีก13คนแล้วครับก็ได้ มอบเงินค่าฝึกซ้อมให้กับนักมวยแล้วก็ผู้ฝึกสอนครับแล้วก็เปิดตัวผู้สนับสนุนของมวยสากลสมัครเล่นของทบ รายใหม่ด้วยครับนั่นก็คือบริษัท PKP Textile Product จำกัดละครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ชุดกีฬา
ปีนี้ อีกปีหนึ่ง ที่
ละครับ
ทาง
ก็โดยคุณ
นะครับ
คำจันทร์ สาวคำเกตละครับ
กีฬาเข้าแข่งขัน กีฬามวยสากลสมัครเล่น ซึ่งทีมกองทัพบกนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียง ในเรื่องของมวยสากลสมัครเล่นมาโดยตลอดสุดท้ายนี้ผมก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายตลอดจนพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็จงโปรดดลบันดาลพระอาทานพร ให้ผู้ให้การสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอน และทีมนักกีฬา มวยสากลสมัครเล่นของกองทัพบกก็จงประสบ แต่ความสำเร็จมีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีไหวพริบปฏิภาณที่เฉียบแหลมเอาชนะและคว้า แชมป์ มวยสากลสมัครเล่นประจำปีนี้เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาขอบคุณครับ
ครับก็ นักมวยสากลสมัครเล่นของทบก็จะ ไปทำการแข่งขันชิงแชมป์ ชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับก็วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 กันยายนนี้ครับที่ห้อง MCC Hall ชั้น 4 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงวานละครับก็ชิงแชมป์กัน 9 รุ่นด้วยกันละครับ
ครับเขาถามว่าไงครับคุณหนึ่งครับ
ครับชัดชัยเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
เมื่อวานนี้ครับก็ชัดชัยก็เสมอกับเอกมงคลไก่ย่าง5ดาวยิมครับ
ครับเสมอกันนะครับเมื่อวานนี้คู่เอกนะครับถัดใจเสียเปรียบช่วงชกแต่ได้เก๋าได้ฝีมือก็ชกกันแล้วเสมอกันไปเอ้าศึกวันนี้วันนี้ดีกว่าวันนี้ ต้อง
ช่วง
ยิน แสดงความยินดี
ครับ 6:30 แล้วครับก็โดยพลเอกวันชัยและนางสุภาพรนินเขียวแล้วครับมีความยินดีขอเชิญผู้มีเกียรติร่วมงานเลี้ยงรับรองเนื่องในพิธีมงคลสมรสของนางสาวพัสนันไตรเวชกับนายชยานนท์ไกรพานนท์บุตรชายของพลตรีธีระไกรพานนท์อดีตในสนามมวยเวทีลุมพินีครับณห้องมัฆวานรังสรรค์สโมสรฐานบกวิภาวดีในวันนี้แหละครับตั้งแต่ช่วงเวลา
ครับ
6:30 เป็นต้นไปแล้วครับ
ครับก็เอฟเข้ามาสอนตองกระดกเพชรมาเรื่องเดี๋ยว ชกวันไหนนะใครจะชนะครับ แม่สอนทองค่ายมวย มันเป็นมวยที่ใหม่ๆนิดนะครับพอบอกว่าชื่อเฉยๆเนี่ยบางครั้งเราจำไม่ได้นะต้องมีค่ายด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ต้องขอบคุณที่เอฟเข้ามา สอนทองหยกเพชรมา ผมว่าเดี๋ยวผมไปดูทีครับแล้วก็มาตอบทีดีกว่าเพราะว่าไม่รู้สอนทองตัวไหนหยกเพชรตัวไหนนะครับเพราะว่าไม่มีค่ายนะครับเอาไปว่าวันนี้ วันมิตรชัยดีกว่าคุณเห็นครับดูวันมิตรชัยว่าคู่มวยใหญ่ๆของเวทีมวยราชดำเนินวันพฤหัสนี้มีใครบ้างครับ
ครับก็ไปที่คู่เอกกำรายการกันเลยครับแสนชัยสอแสนชัยครับจะพบกับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้ารุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทพบกับกังวานเล็กเพชรยินดีชมกทองชวราชัยกับโอโลโนวอเพชรภูเดอะเล็กวอสังประภัยกับ จูหลงเอกบางไทรเพชรบรมลุงสอธรรมบัลลังก์ศรีกับชัยเดชสอสอสุริยะครับ
ครับนั่นคือคู่มวยศึกวันมิชัยวันพฤหัสนี้ครับแฟนมวยอย่าลืมอย่าพลาดจัดโดยคนหนุ่ม ไฟแรงครับคุณมิตรเมืองนครนะครับครับช่วงนี้เราไปชมสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อรายการเซียนอู๋เดี๋ยวกลับมาวันนี้เราตกลงสัญญากันว่าเราจะเปิดเกมให้แฟนมวยและฮอตไลน์เข้ามานะครับสิ่งแรกที่เราจะให้ครับ4คู่ถูกสมุด4คู่นะฮะเราจะให้ไมโครเวฟ1เครื่องนะครับเอางี้ดีกว่าไมโครเวฟ1เครื่อง แล้วเดี๋ยววันนี้ที่เท่าไหร่ละเดี๋ยวของสิยูริ วันไหน
ของเซลยูริวันจันทร์ที่13นะครับ
13โอ้ยก็ต้องพรุ่งนี้แล้วสิ พรุ่งนี้เป็นเรื่องนี้อย่างนั้น วันนี้ เอาให้2วันเลยนะครับให้ไทยก่อน
ครับวันนี้กับพรุ่งนี้
ให้2วันเลย
ครับศึกเจ้ามวยไทยก่อน
เจ้ามวยไทยก่อนแล้วหลังจากพรุ่งนี้ไปแล้ววันพฤหัส เราก็จะเริ่ม เสือของเสี่ยยูริเอาทองทีวีแล้วก็ ไมโครเวฟนะครับอ่ะเราวันนี้ คู่มวยที่เราจะให้แฟนมวยได้ร่วมสนุกกันเข้ามานะครับ
ครับ
ในช่วง วันเสาร์ก็แค่2วันนะครับ ถูก4คู่ไมโครเวฟ1เครื่องแล้วถูก3คู่ไม่ต้องเรียงนะครับไม่ต้องเรียง ไม่ต้องเรียงถูกคู่นั้นรวมแล้ว3คู่นี่ได้นาฬิกาที่ผมจะให้นะฮะทุกคนเลยครับได้กี่คนให้หมดทุกคนนะครับอ่ะช่วงนี้ไปชม สิ่งที่ประโยชน์ต่อรายการสนุกครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ดูมวยตู้สู้เขาได้ใช้บริการของเสียตู่และทีมงาน 1900111027 และ 1900111039 ฟังข้อมูลสดๆและสภาพแวดล้อมยกต่อยกนาทีต่อนาทีพิเศษสุด 1900111066 สายตรงจากสระบุรีโดยจาวีมาตรงบริการใหม่ล่าสุด SMS มวยเด็ดเซียนอู๋ค่าสมาชิกเดือนละ99 บาทเท่านั้นสมัครสมาชิกได้ที่ 016586848 สดจากทุกเวทีทุกตู้เซียนอู๋รับประกันคุณภาพ
13 เหรียญ
ใช่ไหมครับ 13 เหรียญพระราม 9 57 และมินบุรี ห้องพักสวย อาหารมากกว่า 400 รายการ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส และยิมมวยไทย
โอ้โห จากสนามบินไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
มวยรอบมาแรงมวยรอบยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงครั้งที่ 9 16 ยอดมวยไทยในพิกัดแบนตัมเวทจาก 16 ค่ายมวยชั้นนำห้ำหั่นกันในแบบน็อกเอาท์เป้าหมายเข็มขัดแชมป์พร้อมเงินรางวัล 300,000 บาทสุดขีดความมันสถานจอตู้ 16 ค่ายซุปเปอร์น็อกเอาท์มวยรอบยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงครั้งที่ 9
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียน 1900 111087 เสียงดัง ฟังชัด ด้วยระบบดิจิตอลกด1เซียนอูกด2ชากีพระประแดง กด3จากฟอง และกด4เดี่ยว